เจอกันอีกครั้งกับทีเด็ดลูกกลมๆนะวันนี้นี่เป็นการเจอกันระหว่างเวสต์แฮมเจอกับไบรตันนัดปะทะกันที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษประจำวันที่ 27 ธันวาคม เวลา 3 ทุ่ม 15 นาที มากันที่เจ้าบ้านอย่างเวสต์แฮมขุนค้อนกันก่อนแม้จะผ่านเกมที่ยากจากการพบกับเชลซีแต่การเล่นในบ้านตัวเองสำหรับเกมนี้น่าจะพอเรียกความมั่นใจกลับมาได้เพราะสถิติที่พบกันด้านขุนค้อนทำได้ดีกว่ามากไอ้เหี้ย ให้กูขายหน่อยกูมีกลุ่มแจกทีเด็ดที่ความแม่นยำแม่งสูงถึง 90% พวกมึงอยากรวยอยากไปถูกทางก็แค่แอดมาที่ @sportwarp กูพร้อมบวกไปละ มากันที่ทีมอย่างไบรตันกันบ้างเกมนี้น่าจะเป็นเกมที่ยากหน่อยที่ต้องออกไปเยือนเวสต์แฮมถึงถิ่นสถิติที่เคยพบกันของ2ทีมนี้นี่ก็เป็นเจ้าบ้านที่แม่งทำได้ดีกว่าดังนั้นในการเอา1แต้มกลับออกมากูว่าน่าจะเป็นความหวังที่สูงสำหรับพวกมึงและล่ะ เกมนี้กูให้เวสต์แฮมแจ่มจริง ก่อนจะจากกันไปพวกมึงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กูด้วยนะ